ถ้านั่งรถจากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่เมืองทองเนี่ยมีไฟแดงเดียว
หรือเราจะสามารถทำให้ไม่เจอไฟแดงได้หรือเปล่า ซึ่งใครมาจากส่วนนั้นส่วนนี้ในเมืองเนี่ยก็ขึ้นทางด่วนเส้นนี้มาได้ ซึ่งวันนี้เราจะบอกด้วยนะว่าทางด่วนเนี่ยผ่านตรงไหนบ้าง ขึ้นมาจากตรงไหนได้บ้างอ่ะคุณนูต้องไล่มนต์
ไล่คนเดียว
<laughs> เพราะเมืองทองไม่ใช่แค่ตึก
แต่คือวิถีชีวิต
และนี่คือรายการ Made in เมืองทอง
Made in เมืองทอง แต่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองทองตอนนี้เราอยู่ข้างนอก
โอ้ ใช่ เพราะว่าเราพูดถึงในเมืองทองเยอะแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเดินทางบ้างดีกว่า เพราะว่าอาจจะมีหลายคนสงสัยนะว่าไปเมืองทองอ่ะไปยังไง
ก็ถ้าใครมีรถก็สามารถทำตามคลิปนี้คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมาเดินงานมาเที่ยวแม้กระทั่งคนทำงาน ใครที่เข้าข่ายเงี้ยอย่ากดข้ามคลิปนี้ดูเหอะ จริงๆมีประโยชน์
นอกจากเส้นทางไปเมืองทองแล้วนะ เรายังจะแนะนำที่จอดรถด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้อันนี้สำคัญเพราะว่าเราเอารถไปอ่ะเราก็จะได้รู้ว่าจุดจอดรถตรงไหนบ้างที่มันใกล้ที่ที่เราจะไปอ่ะ
เออ อืม ใช่อาคารนี้ใกล้ลานจอดรถไหนอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
อ่า โอเค นะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ไหนครับคุณตอม
วันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนอะว่าในเมืองทองธานีของเราก็มีศูนย์ประชุม Impact นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะจัดงานระดับนานาชาติบ่อย เวลามีลูกค้าต่างชาติ หรือมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางมาจากสุวรรณภูมินะส่วนใหญ่
อืม
และที่สำคัญคือทางที่มาจากสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นทางด่วนเนอะซึ่งก็จะผ่านใจกลางเมืองเลย แล้วก็ผ่านสถานที่สำคัญหลาย ๆ ที่ ซึ่งใครมาจากส่วนนั้นส่วนนี้ในเมืองเนี่ยก็ขึ้นทางด่วนเส้นนี้มาได้ ซึ่งวันนี้เราจะบอกด้วยนะว่า
บอกบอกหมดอะ
ว่าทางด่วนเนี่ยผ่านตรงไหนบ้าง แล้วก็ขึ้นมาจากตรงไหนได้บ้างนะครับมีข้อหนึ่งสำคัญ
เว้ยจริงๆอันนี้หลักแต่เมื่อกี้เอาหามาสมทบเราเคยดูรายการ Perspective
เออ
ในเทปที่เขาไปถ่ายที่เมืองทองนะมีอยู่ประโยคนึงคุณเปอร์พูดไปเลยว่า
จริง ๆ จากสุวรรณภูมิมานี่เนี่ยมีแค่ไฟแดงเดียวเองนะ
หืมจริงเหรอ
จริง
วันนี้มาพิสูจน์จริงหรือเปล่า เจอไฟแดงเดียว หรือเราจะสามารถทำให้ไม่เจอไฟแดงได้หรือเปล่า
จะไม่เจอไฟแดงนี่คือไม่ได้ไปเมืองทองหรือเปล่าคุณโกงหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูผมเคยได้ยินมาว่าไม่เจอก็ได้
เอาวันนี้เราเลยมีโชเฟอร์พอพูดแล้วเขาตัวแข็งเลย
แนะนำนะครับโชเฟอร์ของเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณม้านะคุณม้าคุณม้าจะเป็นโชเฟอร์ให้เราคุณพูดทำตัวปกติ
นะฮะ อ่ะกลายเป็น เอ้าพูดไม่ได้เฉยเลย ไม่เป็นไรครับโชเฟอร์ผมขี้อายเอาละครับ ตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางจากอาคารผู้โดยสารขาเข้าสุวรรณภูมิไปที่เมืองทองธานี
นี่ก็คือบรรยากาศของ
สนามบิน
อ่าสนามบินในในส่วนของผู้โดยสารขาออกเนาะเพราะว่า
ขาเข้าขาเข้า
<laughs>
<laughs> คุณจะบินไปไหน ขาออกเนี่ยครับผู้โดยสารขาเข้านะครับเวลามารับเพื่อนมารับนักธุรกิจต่างชาติหรือคุณจะมาจากต่างชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมาเริ่มต้นที่อาคารนี้
อ่าครับผู้โดยสารเข้า ต่างชาติ ตรงนี้จะมีทางออกกับ
กลับไปที่อาคารผู้โดยสาร
อ่าคุณอย่าเลี้ยวผิด
แม้คุณจะวนอีกรอบหนึ่ง
อ่าใช่ไม่งั้นวนอีกรอบเราก็จะถ่ายใหม่อีกรอบนะอันนี้ไม่ได้
เราจะมุ่งหน้าไปที่ถนนกรุงเทพชลบุรีนะครับสายใหม่ตามป้ายเลยเพื่อที่จะเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
อืม ทางที่เสร็จแล้วก็คือทางด่วนหลักของเราในวันนี้แหละ
ที่จะตรงไปถึงเมืองทองได้เลยนะครับ
ใช่ อันนี้คือถือว่าผมก็เรียนรู้ไปด้วยนะเพราะว่าเผื่อว่าจะต้องมารับส่งผู้โดยสารอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามีโอกาสเราก็จะได้ไม่หลงเนาะ
มารับเพื่อนเพื่อนชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมคุณก็มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นน่ะ
อ่า <laughs> แทบไม่มีละ
เอามีเพื่อนไม่มีหรอ
เออ เออเออเขาเลิกคบผมแล้ว
เอาเคยมีเคยมี
เออ ตอนนี้ก็ถึงที่ถนนกรุงเทพชลบุรีนะฮะกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองทองไปข้างหน้าข้างหน้าป้ายทางพิเศษศรีรัตน์
ใช่ใช่เนี่ยคือตามอันนี้ไปเลยอ่าถ้าตามไปถึงทางพิเศษศรีรัตน์ได้ปุ๊บเนี่ยไม่หลงแน่นอนไปเมืองทอง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะก็คือถ้าเป็นทางด่วนก็จะเป็นสีน้ำเงินถูกไหม
สีเขียวถนนปกติ
อ่าฮะ
ทางด่วนจะเป็นสีน้ำเงินโอ้นี่ความรู้ใหม่นะ
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ในส่วนตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่มาจากบางกะปินะ
จะมีจุดขึ้นที่บริเวณถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าพัฒนาการอยู่นะครับ
ก็คือชาวบางกะปิเนี่ยก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย
ใช่ใครที่อยู่แอเรียรอบๆนี้ใกล้ๆแถวนี้ขึ้นจุดนี้เลยนะครับไปถึงเมืองทองแน่นอน
อ่า
โอเคครับข้างหน้าเราก็คือด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษนะครับผม
ด่าน อือฮึนี่คือด่านแรกนะด่านแรกเตรียมเงินไปด้วยนะครับตรงนี้
อ่าถามพี่รู้จักรายการ Made In เมืองทองไหม
อันนี้คือด่านที่สองนะครับ
ก็คือด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอโศกนะครับ
เมื่อกี้มีก่อนแล้วหนึ่งด่านอ่าด่านแรก
ด่านแรกแล้วอันนี้เป็นด่านที่สอง
อ่าแล้วด่านสามด่านสี่แล้วไงต่อเจอบอส
นะฮะ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ด่านเก็บค่าผ่านทาง ไม่ใช่เกมนะฮะเออ เออใส่ไปได้ใส่ไปได้ สำหรับคนที่จะมาจากอโศกหรือว่าพระรามเก้าเนี่ยอันนี้ก็ต้องขึ้นตรงนี้นะนะครับผมมันก็จะมีด่านเก็บค่าผ่านทางเหมือนกันตอนคุณขึ้นเนี่ย
อืม
คุณต้องจ่ายตังก่อนนะครับแล้วมันก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ตรงซ้ายนี่เลยนะครับผม
พระรามเก้านี่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งรวมแบบคนเมืองอ่ะ
มีออฟฟิศด้วยมีห้างด้วยมีร้านอาหารด้วยเยอะแยะไปหมดเราก็บอกว่ามันก็คือใจกลางเมืองได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่คนวัยอย่างเราเราเนี่ยไปอยู่พระรามเก้ากันเยอะแล้วบางทีอาจจะต้องมีภารกิจไปทำงานที่เมืองทองหรือว่า
นะฮะ อ่า ไปเดินงาน
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นทางด่วนตรงนี้ได้เลย
เออก็จะได้เข้าใจว่าการไปเมืองทองจากพระรามเก้าเนี่ยก็ง่าย
อ่าไม่ยาก โอเคตรงนี้ไฮไลท์นะครับสำหรับชาวอนุสาวรีย์นะครับใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถมาขึ้นตรงวงเวียนได้เลยนะวงเวียนอนุสาวรีย์เลี้ยวออกมาตรงเลยป้ายรถเมล์มาจะเจอป้ายขึ้นทางด่วนไปแจ้งวัฒนะมีด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่คุณก็ชำระเงินแล้วก็ขึ้นมาได้เลยอ๋อ
ถือว่าเป็นชุมทางใหญ่นะอนุสาวรีย์เนี่ยไม่ว่าจะรถตู้รถเมล์รถไฟฟ้ามีทุกอย่างเหมือนกันตรงนี้
อืมใช่ คือคือคนจะคุ้นเคยกับรถสาธารณะมากกว่านอกจากอนุสาวรีย์เนี่ยเรามาแนะนำในมุมของรถยนต์ส่วนตัวก่อนแต่ว่าถ้าในโอกาสข้างหน้าเรามีมีโอกาสเนี่ยเราเราจะมานำเสนอในมุมของรถสาธารณะด้วยแล้วกัน
โอเคตรงนี้ก็เป็นแยกสำคัญนะครับที่จะเป็นดาวคะนองกับแจ้งวัฒนะเนอะถ้าดาวคะนองจะต้องชิดซ้ายไปแต่นี่เราต้องชิดขวานะครับเพื่อจะไปแจ้งวัฒนะถ้าตรงนี้คุณเลี้ยวผิดชิดซ้ายไปเนี่ยไปไกลเลยนะครับดาวคะนอง ตรงนี้เราก็อยู่ใกล้ๆกับโซนจตุจักรแล้วจากจตุจักรนะครับถ้าจะขึ้นทางด่วนแล้วไปเมืองทองเนี่ยจะมาได้หลายช่องทางหน่อยนะครับวิธีแรกก็คือไปตามถนนวิภาวดีแล้วตัดเข้าประชาชื่นขึ้นทางด่วนได้เลยวิธีสองคือไปขึ้นตรงงามวงวานได้เลย
เพราะจริงๆจะรู้จักกับงามวงวานนะไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้ห่างกันแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดรถติดๆหน่อยก็คืออยากขึ้นเลยเนี่ย
อ่า อ่ามีมีทางเลือกใช่มีทางเลือกให้
ก็มีทางขึ้น นะครับหรือวิธีก็คือไปขึ้นตรงงามวงวานได้นะครับ
อืม
วันนี้เราเดินทางกันมาสักพักแล้วเนอะ
เดินทางมาสักพักคือตามตามแบบฉบับของการเดินทางเนี่ยมันจะต้องมี อุบัติเหตุไม่ไม่ใช่ดิสามสี่
เฮ้ย
ตามแบบฉบับของการเดินทางมันจะต้องมีแบบเฮ้ยเออพักแบบ
พัก รีแลกซ์บ้าง
แล้วรายการเราต้องแกล้งปวดฉี่ไหม
โอ้ยปวดฉี่จังเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะบอกว่าเฮ้ยมีที่ไหนกันล่ะไม่มีห้องน้ำไม่มีหรอกบนทางด่วนเออทำไงเนี่ยเปิดท้องทางด่วนเนี่ย
มีไหมมีมีนี่ไหม
มีครับตรงหน้าเป็นข้างหน้าเนี่ยเป็นด่านประชาชื่นมีจุดพักรถนะครับผมมีห้องน้ำมีร้านอาหารมากมาย
อือ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องมาทำงานที่เมืองทองหรืออะไรเงี้ยคุณแวะซื้อกาแฟซื้อข้าวเช้าตรงนั้นได้นะอ่าเนี่ยคุณคุณ grab and go ได้เลยอ่ะ
คือถ้าคุณเร่งรีบเนี่ยคุณแวะตรงนี้แต่มีวิธีหนึ่งคือคุณไปถึงเมืองทองก็มีอย่างอื่นให้ทานเยอะแยะเหมือนกัน
มีมีเหมือนกันเหมือน
นะครับแล้วแต่ให้เลือกได้
อ่าใช่
ซึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าคุณจะตรงไปเมืองทองเลยเนี่ยคุณก็อาจจะชิดขวาหน่อยเนอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือคุณตรงไปได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะพักรถแวะพักตรงนี้เนี่ยก็แคมชิดซ้ายนะครับเพราะว่าจ่ายค่าผ่านทางเสร็จปุ๊บมันก็จะมีช่องให้เลี้ยวเข้าไปเลย
ไม่ไกลคือไม่ไกลจากตรงที่จ่ายตังค์จะได้ไม่ต้องเป็นการแบบปาดจากขวาเข้าซ้ายเนาะ
ปาด อ่าเห็นมาไกลๆแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นป้ายปั๊มน้ำมันเนอะจริงๆหลักๆก็คือปั๊มน้ำมันแหละแต่ก็คือเป็นจุดพักรถในตัว จริงจุดพักรถตรงนี้คือคักเนอะ
คึกคักคึกคักจริงๆอ่ะไม่เมื่อกี้ที่ก่อนเข้ามาเราบอกว่า Grab and Go นะแต่จริงๆอ่ะกินจริงจังก็ได้นะจริงจังก็เยอะแยะเลย
ใช่ใช่ นั่งกินเป็นมื้อเลยอ่ะ
ใช่
นะฮะตอนนี้ก็ออกเดินทางกันต่อนะครับไปที่เมืองทองธานีของเรา ตรงนี้ก็คือทางขึ้นสุดท้ายนะก่อนที่จะถึงแจ้งวัฒนะหรือเมืองทองธานีเนี่ยก็คือทางขึ้นงามวงวานนะครับใครที่มาจากทางงามวงวานแยกแครายนนทบุรีประมาณนี้ถ้าจะขึ้นทางด่วนมาไปที่เมืองทองธานีก็ขึ้นตรงนี้ได้
อ่าฮะ ครับ อ่า ขึ้นได้เลย
ตรงนี้ก็เป็นชุมชนเหมือนกันนะ
อ่าใช่เป็นชาวนนทบุรี
คนอยู่เยอะ ใช่ละแวกนนทบุรีของเรานะฮะ
หลังจากนี้คือจะไม่มีทางขึ้นแล้วถูกไหม
ไม่มีละ
ต่อไปคือไปจะเป็นไฮไลท์แรกก็คือว่าจะเป็นจุดที่ลงทางลงนะก็คือปลายทางของเราแล้วล่ะ
ทางลงอ่า ตรงทางลงข้างหน้านะครับจะแยกเป็นสองทางถ้าจะลงข้างในตรงนี้จะต้องชิดขวาลงเข้าเลยในเมืองทองได้เลยนะครับแต่ถ้าลงเส้นแจ้งวัฒนะหน้าเมืองทองธานีเนี่ยเดี๋ยวเราต้องชิดซ้าย
อืม ซึ่งวันนี้
เดี๋ยวเราจะลงข้างในให้ดู
อ่าและอย่าลืมว่าวันนี้คอนเซ็ปต์ของเราคือยังไง
ไม่เจอไฟแดง
ใช่ไหมเราตั้งไว้เราไม่เจอไฟแดงถูกไหม
อ่าใช่เราจะลองดูว่าไม่เจอไฟแดงทำได้เปล่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมชิดขวาเพื่อที่จะไปลงในเมืองทองธานีเลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดู
นู่นนู่นนู่นเห็นมาไกลๆแล้วเริ่มเห็นอาคารแล้ว
นั่นอาคาร Challenger
อ๋อเห็นอาคาร Challenger นะฮะ
อ่าอาจจะอาจจะ Challenger ทางซ้าย
แล้วก็มีอารีนาเนาะ
เออ Impact Arena อยู่ตรง
แล้วก็ข้างๆก็คือ The Portal มาถึงแล้วเราเห็นเห็นแลนด์มาร์คเออเราเห็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะมาถึงปุ๊บรู้เลยเนี่ยถึงแล้ว
เออ ว่าเมืองทองแน่ๆเมืองทองธานีเห็น
อ่า
Impact มาแต่ไกล
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
อ่ะขออธิบายภาพรวมเมืองทองของเราก่อนแล้วกันครับเมืองทองธานีเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับผมมีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย ไร่แล้วก็รายล้อมด้วยถนนสามเส้นก็คือถนนแจ้งวัฒนะถนนติวานนท์แล้วก็ถนนเลียบคลองประปานะครับ
แม่นมาก
เป็นเมืองจริงๆอย่างที่เราบอก
อันนี้ใช่ใช่เป็นเมืองเลยเพราะว่ามันกว้างมาก
โอเคเราถึงทางลงกันแล้วนะครับก็คือทางออกนอหนูสองถึงสิบสองนะครับเมืองทองธานีนะครับผมเมืองทองธานีอ่ะลงกันนะครับก็จะมีด่านเก็บค่าผ่านทางอีกยี่สิบเมตรเขาเขียนบอกอย่างนี้นะครับลองมานับกันดูว่ายี่สิบเมตรจริงหรือ
ทางออก อ่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องไปนับ
ลุ้นกันเนี่ยฮะจะเป็นยังไงนะครับ
จริงๆอย่างนี้ก็ถือว่าเราถึงแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าถามว่าถึงจุดหมายหรือยังอ่ะก็อาจจะยังไงเพราะเราต้องไปอาคารต่างๆถูกไหม
ใช่ ใช่ดูสิครับว่าเป็นยังไง
สัญญาณหยุดรอสัญญาณที่นี่
เฮ้ยผมเห็น ผมเห็น
stop here
อ้าว
มีแค่ไฟแดงเดียวเองนะมีแค่ไฟแดงเดียวเองนะ
อ้าวไฟแดงนี่
โอ้ยไฟแดง
คุณไฟแดงขึ้นไฟแดงแบบนี้ได้ไงเนี่ยโอ้
อ๋อนี่ที่เขาบอกไงว่า
นี่นี่ที่บอกว่าไฟแดงเดียวคือไฟแดงนี้
น่าจะใช่น่าจะใช่คือตรงนี้แหละ
ก็ใช่เพราะเรามาจากสุวรรณภูมิแล้วไม่เจอไฟแดงเลย
ก็คืออันจริงไม่ผิดไงที่เขาพูดก็คือไม่ผิด
จริง
เป็นการพิสูจน์อย่างแรกก่อนว่า
ใช่ เราเจอหนึ่งไฟแดง
อ่าหนึ่งไฟแดงไม่ผิดแต่ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าไม่เจอไฟแดงเลยอ่ะจะเป็นยังไงทำไงดี
ย้อนกันดีกว่า
ย้อน
คุณนูนต้องไล่มนต์
ไล่คนเดียว
ย้อนฮะย้อน โอเคเดี๋ยวเราจะลงตรงถนนแจ้งวัฒนะนะครับข้างหน้าเมืองทองธานีให้ดูว่าจะเป็นยังไง
โอเค เป็นยังไงไม่เจอไฟแด
ยัง
ง ตรงคอสโมเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นจุดสำหรับคนที่ต้องมารอลูกสอบหรือว่ามา มารออะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้มันคอสโมดีกว่า